นมัตถุ รัตนตยัตตะ ขอความนอบน้อมแด่องค์พระศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอถวายความเคารพ นอบน้อมต่อครูบาอาจารย์ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ทุกรูปทุกองค์ ขอความเจริญงอกงามไปบุญในธรรม ขององค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า จงบังเกิดขึ้นกับญาติโยมท่านสาธุชนพุทธบริษัทท่านผู้ฟัง และผู้ติดตามรับชมทุกคนทุกท่าน ขอต้อนรับท่านทั้งหลายเข้าสู่รายการ แสงทองส่องธรรมในยามเช้า สดจาก watpakdong ตำบลหัวเขา อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประจำทุกวันตรงนี้ ทอ 01 มีนบุรี 945 กิโลเฮิรตซ์ สืบสานปณิธานธรรมของท่านพระอาจารย์สาระภิกขุ โดยอาตมาภาพในนามคณะศิษยาสานุศิษย์ จันทโชโตภิกขุโยม ญาติโยมท่านสาธุชนพุทธบริษัทท่านผู้ฟังทั้งหลาย สำหรับเช้านี้เป็นอีกเช้าหนึ่งที่เรา ตื่นดึกลุกเช้ามาพบกับ แสงทองส่องธรรม นำเราให้พ้นทุกข์ จะ เกษมสุข ในปัจจุบันทันที ที่โยมสั่งสมบ่มบารมีคุณงามความดีเข้าไว้ในเรื่องของภัตตาหาร น้ำปานะ และไม่ได้เลยละเรื่องหนังสือคือตำรา แผนที่ลายแทง ลายทาง เสริมสร้างกุศล และที่สำคัญอย่างยิ่ง วันศาสตร์ เป็นวันสำคัญในทาง พระพุทธศาสนา และวันที่จะทำบุญหากับบุพการี บางคนก็ได้ทำบุญตรงนี้ถือโอกาสตรงนี้ เป็นสะพานบุญเพื่อที่จะอุทิศกุศล กัลปนาผลทั้งหลาย ไปให้กับ ผู้ที่ตายไปแล้ว หรือให้กับผู้ที่ล่วงลับดับขันไป แต่ยังอยู่ในใจเสมอ ขอบุญนั้นสำเร็จ ขอดวงวิญญาณนั้นได้ตั้งกัลยาณจิตอธิษฐานไปพร้อมกันโยม ให้จุติจุตังเนี่ย อรหังจุติ จุติจุตัง ไม่ต้องห่วงคนข้างหลังให้จุตังจุติโยม และบุญทั้งหลายโยมที่กระทำบำเพ็ญมาจะเป็นของคุณโยม แม่ส้มเกลี้ยง พร้อมทั้งลูกหลานคุณโยมมานิต คุณณัฐวสาเจริญ นามสกุลเจริญได้มอบหมายถวายภัตตาหาร แด่พระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรมา ตลอดทั้ง เป็นคนเก่าเจ้าประจำคุณแม่เฉลียวกล้าจริงโยม เนี่ยมอบหมายให้ลูกให้หลาน เป็นสะพานนำพาบุญให้ แล้วก็ที่ได้ค้ำจุนในเรื่องของเวลาบูชาธรรม ในแต่ละวัน โยมสุดใจวิรชาติก็อนุโมทนามา ในเรื่องของ บูชาธรรมะทางอากาศเป็นธรรมทาน ที่ท่านทั้งหลายได้ยินเสียงอยู่ในขณะนี้ สดจากวัดปากดงโยม โดยอาตมาภาพจะพบกับท่านเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ หากว่าวันหนึ่งวันใดที่ฉุกละหุกหรือมีเหตุ อันจำเป็นก็ จะเป็นการ รีลันบ้าง 365 วันต้องมีสักวันโยมเนาะ แต่ก็ต้องทำหน้าที่อย่างนี้ 365 วัน ไม่ขาดเลยแม้แต่วัน ตลอดกัน 5-6 ปีที่ผ่านมาสืบสานปณิธานธรรมท่านพระอาจารย์ได้ ไปศึกษา ดังต่างแดน แต่ไม่เคยขาดแคลนน้ำใจจากญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่ยังได้มอบหมายถวายในเรื่องของกองทุนบุญการศึกษาท่านพระอาจารย์สาระ ส่งน้ำจิตน้ำใจ ข้ามห้วยหนองคลองบึงไปถึงท่านพระอาจารย์ที่อยู่พาราณสี แดน พุทธภูมิแดนของพุทธวงศ์ดงของพระพุทธเจ้า ท่านได้ไปศึกษาและปฏิบัติ อยู่ที่แดนไกล หลังจากโทรศัพท์มาบอกข่าว ให้เราชาวพุทธศาสนิกชนในฐานะที่เป็น ศิษยาสนุศิษย์ที่ท่านได้ติดตามรับฟังอยู่เสมอ ในปฏิปทาของท่านก็ ตอนนี้ยังดำเนินอยู่โยมและที่สำคัญโยมถามมาหลายท่านว่าท่านพระอาจารย์จะกลับมาตอนไหนคงจะออกพรรษาไปแล้วแต่ก็ต้อง ดูอีกช่วงหนึ่งโยมเนาะ และปัจจัยที่โยมถวายมาเจ้าภาพที่ปวารณามา ร่วมส่งใจ จากเมืองไทยสู่พุทธภูมิท่านพระอาจารย์สาระท่านได้รับทราบแล้วโยม แล้วก็ตอนนี้ก็ยังรออยู่เนาะ รอศรัทธาของโยมด้วยเพื่อที่จะได้ช่วยสั่งสม บ่มเป็น จตุปัจจัย เพื่อที่ท่านจะได้นำไปใช้ในแดนไกลจะได้ไม่ขาดแคลนโยม แล้วก็เป็นทุนสนับสนุน ยังบุคลากรให้มีค่า กลับมาก็จะได้ชื่นชม ดูความเปลี่ยนแปลงดูความเปลี่ยนไป ที่ท่านทั้งหลายจะนำมาประยุกต์และพัฒนาให้เป็นปัจจุบันธรรม หากว่าทำบุญอันใดที่เราก็ทำบำเพ็ญไว้จะเป็นการสวดมนต์กุศลนั้นถึงแก่ท่าน จะเป็นการเดินจงกรมหรือ บุญก็ถึงแก่โยมเจ้าภาพ จะเป็นการศึกษาเราเรียนหรือก็บุญก็เกิดขึ้นแก่โยม ปลูกต้นไม้สักต้นบุญกุศลที่ท่านสร้าง เป็นแนวทางที่ท่านพระอาจารย์ได้ รักดาดุจชีวิตจิตใจโยม ปลูกต้นไม้ ให้ชีวิต ให้ลมหายใจแก่มนุษย์แก่โลกล่า โยมที่ถวายมาก็ยังเปิดรับอยู่นะโยมนะ มาที่ตรงนี้แล้วกันพร้อมกันตลอดทั้งญาติโยมที่เตรียมเนื้อเตรียมตัววางโครงการไว้ข้ามปี เพื่อที่จะไป นมัสการสิ่งดีๆ5อย่าง 9 ถึง 14 มกราคม ก็เตรียมมาแล้วกันโยมเนาะ กำหนดการนี้ก็ จะ ไปกัน5วัน มันดาเลเป็นต้นโยมก็ติดต่อถามไทย บางคนไปแล้วแต่ไปยังไม่ครบความดี ปัญจกัลยาณในทั้ง5อย่างนี้สิ่งดี5อย่างโยม ก็ร่วมเดินทางไป ในช่วงของเดือนมกราหลังปีใหม่แล้ว และที่สำคัญอย่างยิ่งญาติโยมท่านสาธุชนพุทธบริษัทท่านผู้ฟังทั้งหลาย เห็น โยมนึกถึงบุญโยมนะ ทุกวันที่อาตมาภาพต้องเดินทางไปแล้วมอบหมายถวายปัจจัยมอบหมายถวายภัตตาหาร พระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรโยมเหมือนโยมที่เคยทำว่า ถวายภัตตาหารแล้วท่านได้ฉัน แล้วก็แต่ละวันแต่ละวันที่มีเจ้าภาพ ถ้ามื้อเพลก็ 1,000 บาทร่วมกัน ถ้าตอนบ่ายก็เป็นน้ำปานะถวายท่าน เป็นดังโยมได้ไปถวายร่วมกันโยมมีจิตมีใจมีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธา ตั้งหน้าทำดีมีคุณมีบุญค้ำจุนคุณงามความดีไม่เคยขาด สิ่งละอันพันละน้อยมากบ้างน้อยบ้างราคาเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสน ศรัทธาโยมไม่เคยขาดแคลนโยม ที่ต้องจารึกนึกถึงบ่อย บุญของโยมจิรายุเลาหะวานิชโยม มีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธา ร่วมกับโยมที่ทำกันมาเป็นแสนโยม โยมจิรายุได้สร้างบันไดขึ้นสู่หอสวดมนต์ ขึ้นมาแล้ว ปรากฏว่าฝนตกฟ้าร้อง หลังคารั่วโยมก็ปิดบังให้อาศรัทธาของโยมน่ะเป็นบุญ อาศรัทธาของเราทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญไปนี่แหละ เป็นกำแพง เป็นเครื่องกั้นอาสวะป้องกันไม่ให้จิตเกิดความโลภ พระสวดมนต์อยู่เดือดร้อนโยม ฝนสาดแดดก็ส่อง ก็นำผ้าใบ ที่โยมเป็นเจ้าภาพแต่ละช่องแต่ละช่อง มาร่วมปิดบัง ยังให้เกิดบุญกุศล แสดงว่าจุดที่เราเจอกันตรงนี้เป็นสะพานบุญหนึ่ง เป็นสะพานบุญแห่งจารึกบันทึกไว้ในบุญในทางพระพุทธศาสนาเอ่ยขึ้นบ้าง ไม่ได้เอ่ยบ้างโยม ให้ระลึกนึกถึงตรงนี้แหละ สติคือความระลึกได้ สัมปชัญญะคือความรู้ตัว นี่คือเป็น บทธรรม ธรรมมีอุปการะมากสองอย่างนี้สำคัญอยู่ ในหลักสูตรปลูกไว้อย่างนี้ ถ้าถามว่า 84,000 พระธรรมขันธ์ที่เราท่านทั้งหลาย อยากจะเรียนให้ครบ จบให้ทั่วเนี่ย ย่อลงมาแล้วโยม เหมือนกับมรรคมีองค์8เนี่ย ย่อให้มีเหลือศีลสมาธิปัญญาก็เหลือ3ข้อโยม เราย่อจาก3ข้อศีลสมาธิปัญญาให้เหลือข้อเดียวก็คือข้อปัญญา เหมือนกันกับธรรมมีอุปการะมากสองอย่างนี้ สติก็ความลึกได้โยมต้องระลึกอยู่เสมอ <coughs> ก่อนกินดื่มทำพูดคิด สติต้องนำไปใช้ และสัพพัญญะตัวกำกับที่เราในขณะที่ทำอยู่ปฏิบัติอยู่ นี่คือเป็นอุปการะแห่งธรรมทั้งปวง เป็นต้นกำเนิดก่อเกิด 84,000 พระธรรมขันธ์ ไม่ต้องไปเรียนกันให้ครบ แต่ปฏิบัติอยู่ จึงกล่าวว่าจากสองข้อที่มีสติและสัพพัญญะเป็นดังแขนซ้ายและแขนขวา เป็นดังลมหายใจเข้าและหายใจออกไม่สามารถแบ่งแยก ตัดตอนออกได้ก็ตาม นี่ก็ได้ปรารภต่อพระใหม่ ที่ไปถวายความรู้ทุกๆวันอยู่ ในทุกๆวันนั้นท่านก็จะได้ฉันภัตตาหารโยมเจ้าภาพ ที่คณะศรัทธาเจ้าภาพ01มินบุรีนี่ แต่ละท่านก็เป็นตัวแทนไปโยม แล้วก็นึกถึงครูบาอาจารย์ ที่อยู่ออกอากาศสถานี01มินบุรีนี้เราพระผู้น้อยก็อธิษฐานจิต แผ่บุญให้โยมที่ให้ก็ดีไม่ให้ก็ตามโยมแผ่บุญให้ไปถึงบุญอันเป็นทิพย์หากมีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธาคราวหน้าก็อย่าได้ขาดโยม ติดต่อกันทุกโอกาสแล้วก็ภาวนาทุกกองบุญ มากบ้างน้อยบ้างอย่าได้ขาดบุญ นี่ก็แผ่ให้โยมเนาะเวลาท่าน ฉันน้ำปานะ ท่านชื่นใจหิวมาโยม ได้ศรัทธาโยมญาตินี่แหละแปลสภาพให้เป็นน้ำปานะ จะเป็น บางวันก็จะเป็นโอเลี้ยงโยมบางวันก็จะเป็นยาคูบางวันก็จะเป็น นมบางวันก็จะเป็นไวตามิลโยม เป็นไวตามิลน้ำปานะเนาะหากจะผู้ใดใครจะเพิ่มเติมยังเสริมได้อยู่น้ำปานะโยม <coughs> จะเป็น เครื่องอำนวยให้กำลังท่านใน ตอนบ่ายโยม เพราะตอนบ่ายนี่118รูปก็ ไวตามิลก็118ขวด บางองค์ก็ ฉันดีโยม <laughs> สงสัยหิวโยมมันเย็นชื่นใจนะมาแช่ตู้ไว้แล้วก็ประมาณสักบ่าย 2 โมงเงี้ย ท่านเรียน แล้วก็พักสัก5 นาทีก็จะได้นำน้ำปานะตรงนี้ละโยม118รูป ก็โดยเฉลี่ยเอาบางทีก็ให้ถวายท่านท่านก็อยาก <coughs> ฉันเพิ่มโยมขอเติมอีกขวดโยมนะ เติมอีกขวดก็ถวายท่านมันชื่นใจโยมมีกำลังวังชามีรอยยิ้มโยม ชื่นใจใช่ไหมหิวนะเหมือนโยมที่เดินทางไกลแล้วได้ดื่มน้ำเย็นๆแล้วมีคุณค่าเป็นถั่วเหลืองนะ ถวายท่านไปท่านก็มีกำลังวังชาสดชื่นขึ้นมาเชียวแหละกำลังง่วงๆอยู่นะ เพราะว่าตอน5 โมงฉันไป ตอนบ่ายได้น้ำปานะบ้าง นี่ก็เป็นน้ำปานะที่จะถวายท่านจะเสริมเพิ่มเติมก็ยังได้อยู่โยมกับตามกำลังเราเนาะนั่นคือปรารภให้บุญกับผู้ที่ได้กระทำมาเป็นเจ้าภาพโดยเฉพาะคุณ โยมแม่เฉลียวกล้าจริงทุกคนทุกท่านโยมแม่คุณโยมส้มเกลี้ยงพร้อมลูกๆหลานๆได้ชักชวนกันทำเป็นประจำในทุกโอกาสและที่สำคัญบอกปิดรายการบุญเลย โยมเนาะ พร้อมทั้ง ลูกมานิต แล้วก็นัทวสานามสกุลเจริญที่บอกผ่านมาและบางคนก็ได้ตั้งกัลยาณจิตจะปล่อยชีวิตของสรรพสัตว์ทั้งหลายให้เป็นอิสระ จากชีวิตที่เขาจะนำไปสู่ที่ฆ่า ได้ปล่อยชีวิตออกมาก็เป็นบุญแก่เราบุญใหญ่ สัตว์ใหญ่โยมปล่อยชีวิตโคกระบือ1คู่โยม1คู่1ตัวก็ 15,000 บาท แต่ว่าไม่ได้ต้องการทีเดียวเชียวโยมอยากให้โยมทั้งหลายมีส่วนร่วมปลดปล่อยชีวิต เราเคยปล่อยนกขึ้นฟ้าปล่อยปลาลงน้ำ เราก็ให้สรรพชีวิตทั้งหลายโยมลองนึกถึงบุญเก่า ที่มีผู้บอกว่า ไม่เกินอีก7 วันนี้จะล่วงลับดับขันเสียชีวิตแล้วล่ะโยมเคยได้ยินเนาะ พอบอกว่า จะ ตายภายใน7 วันเท่านั้นละโยม คิดอะไรก็คิดไม่ออกทำอะไรก็ทำไม่ถูกมันกระวนกระวายเดินไปเจอบ่อน้ำ ที่น้ำจะเหือดแห้งแล้วมีปลาดิ้นกระเดวกระเดวอยู่โยม ดิ้นกระเดวกระเดวโยมก็สงสารก็เลยเอาปลานั่นแหละที่แม่น้ำนะ ครบ7 วันพอดีไปปล่อยในแม่น้ำ ได้ปล่อยปลาลงน้ำนิดนึง เพราะครบว่าสิ้นอายุขัยแล้ว7 วันจะต้องตาย ปรากฏว่า ครบ7 วันแล้วไม่ตายหรอกโยม ก็ไปดู ไปถามพระผู้รู้ไปถามพระมุนี อรหันตขีณาสพท่านก็ปรารภว่าเหตุที่พ้นจากความตายมาได้ในคราวนี้เพราะมีบุญดีในการปล่อยสัตว์ลงน้ำปล่อยนกขึ้นปลาปล่อยนกขึ้นฟ้าปล่อยปลาลงน้ำนี่แหละให้ชีวิตเขาก็ให้ชีวิตเรา ต่ออายุชีวิตโยมแล้วสัตว์ที่เป็นคุณโยมเป็นโคบ้างเป็นกระบือเป็นวัวเป็นควายนี่นะ ปล่อยมากปล่อยน้อยก็เป็นบุญแก่เรา นี่ก็อยากได้เสริมเพิ่มเติมโยมนิดนึงเนาะตามกำลัง300-500 บาทหรือจะเป็นเจ้าภาพร่วมตั้งบุญพระป่าหางกฐินโยมแต่ละที่แต่ละแห่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งโยมจำหลัด ที่เป็นต้นบุญอีกต้นบุญหนึ่ง เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อทองใบศิลโชโตอดีตสมภารเจ้าวัดโยม อาตมาภาพก็ด้วยความกตัญญูกตเวทิตา ได้เป็นสมภารมาท่านสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาสืบวัดสืบวาถึงเรา ได้เทรูปหล่อรูปเหมือนท่านไว้ไม่มีปัจจัยโยมตอนนั้นนะแต่ปรารภกับชาวบ้าน กรรมการทั้งหลาย ได้ปรึกษาหารือกันโยมชาวบ้านก็ส่วนมากก็แถวบ้านนอกคอกนานี่อาชีพรับจ้างโยม มีศรัทธา แต่ว่าปัจจัยน้อย รับจ้างนี่ก็ต้องบอกก่อน อย่างก็จะไปเลี้ยงทานเลี้ยงเพลจะร่วมบุญกับโยมได้ก็ ต้องอาศัย เป็นเดือน แบ่งไว้ วันละ200วันละ250วันละ300นี่ถ้าหากว่าไม่มีอาชีพรับจ้างก็ไม่รู้จะทำอะไร เพราะมันอยู่ติดเขาโยมนะ ที่ไร่ที่นาก็ไม่มี นึกสภาพและสถานที่ของแต่ละชุมชนแต่ละแห่ง แตกต่างกัน แล้วบางทีญาติโยมท่านสาธุชนพุทธบริษัทท่านผู้ฟังทั้งหลาย เป็นเจ้าภาพได้มีโอกาสมาย่างกราย มาได้บุญมาแสวงบุญมาบำเพ็ญบารมีความดีที่ปากดง ก็ไม่ต้องการให้เป็นภาระแก่ทางวัดและทางบ้านเลยจัดมาเองพร้อมเสร็จสรรพเลย ข้าวปลาโภชนาอาหาร คณะกรรมการและชาวบ้านก็ทำมาตามกำลัง เท่าที่ทำได้กับธรรมเนียมประเพณี แต่ก็ส่วนมากแล้วกับข้าวกับปลาแล้วจะเป็นรสกลางๆนะโยมเนาะ ไม่จัดจ้านไม่จืดก็จะกลางๆนี่คือความสภาพของความเป็นไปศรัทธามีเหมือนกัน จึงอาศัยว่า ตรงนี้ ได้สืบสานปณิธานธรรมท่านพระอาจารย์ ได้นำบุญต่างๆแต่ละรายการที่แน่นอกอยู่นิยมนะให้โยมทั้งหลายได้ช่วยยกออกว่า สิ่งละอันพันละน้อยหลังคาที่รั่วโยมก็เอาศรัทธามาปิดบังมีกำลัง และก็ร่วมกันปฏิบัติธรรมไปพร้อมกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเช้านี้อาจจะเป็นเช้าที่หลายคนที่ไปอยู่วัดอยู่วารักษาอุโบสถศีลตลอดวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง หรือโยมที่อยู่ที่บ้านเราก็เช่นเดียวกันรอรับรุ่งอรุณกันโยมยังไม่เห็นลายมือเลยนะยังไม่เห็นใบไม้ เราก็รอก่อนนะก่อนจะตั้งสัจจะอธิษฐาน ให้สิ้นสุดจุดลงตามตั้งกัลยาณจิตอธิษฐานตรงนั้นเราก็ได้สัจจะบารมีได้วิริยะบารมีได้ศีลบารมีได้ หลายอย่างเลยโยม ทำเถอะโยมไม่มีเงื่อนไขบุญทั้งหลายความดีที่เราอยู่ที่ไหนใกล้ไกล นึกถึงความดีก็ มันปลูกดีเป็นดีแล้วโยมสำคัญ จากนั้นบาทหลวงแห่งธรรมบาทแห่งธรรมทั้งหลายที่ธรรมภาพตั้งต้นไว้ตรงที่ ธรรมมีอุปการะมากสองอย่างนี่ หลักสูตรนักธรรมชั้นตรีโยมเป็นตำราเรียนอย่างดีที่โยมได้มอบหมายถวายมา70ชุดโยม ชุดละ505 บาทนี่ บางคนก็ให้เกินมาโยม สำเร็จเสร็จสิ้นโยมเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนไม่เคยขาดแคลนศรัทธา เพราะญาติโยมที่สดับรับฟังทั้งหลายเป็นผู้ที่จิตใจงามน้ำใจดี เป็นผู้ที่มีศรัทธาอยู่แล้ว ก็อนุโมทนาบุญของโยมให้มีสติปัญญาเวลาท่านเปิดอ่านหนังสือได้ถือตำราหวังเพียงว่าโยม ที่ท่านได้อ่านได้ถือ118รูปถ้าเป็นพระใหม่นี้ ให้อยู่สืบต่ออายุพระพุทธศาสนาแก่เราโยมสักองค์เดียวแล้วโยมคุ้ม สักองค์เดียวไม่ต้องคิดมากโยมแล้วถ้าอยู่ครบล่ะถ้าอยู่ครบก็เป็นบุญก่อเกื้อทายาทของพระศาสนาต่อไป แล้วอาตมาภาพก็ไม่ได้ยังนั่งอยู่อย่างนี้ตลอดไปถาวรวัฒนาอมตะนิรันดร์กาล ทุกอย่างต้องมีการเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนไปเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดาหากมีปราชญ์เมธีผู้ที่มีบุญและมีสติปัญญาดี มาธรรมะเจอกับท่านตรงนี้ ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงเป็นปัจจุบันธรรม ฉะนั้นธรรมมีอุปการะมากโยมย่อให้เหลือข้อเดียวคือตั้งสติ ทุกๆอย่าง แม้แต่การตั้งสติบอกว่าง่ายเนี่ยไม่ง่ายหรอกโยม พอจะตั้งสติปุ๊บพอจะนั่งปุ๊บพอจะเดินปุ๊บ พอจะนั่งจะเดินจะยืนปุ๊บพอจะนอนปุ๊บทุกอย่างมันมีมารมาผจญมารผจญในตนมารนอกตนมารในข้างในมารข้างนอกที่ปรุงแต่งจับตนวุ่นวายพอตั้งต้นเท่านั้นเลยโยมบางทีก็มันมีอุปสรรค พอบอกจะโทรหาหน่อย วัดปากดง บางทีก็ต้องอาศัยความเพียรโยม อาศัยความเพียรและอาศัยความวิริยะอุตสาหะกว่าจะจดโทรศัพท์ได้ครบ7เบอร์9เบอร์ ใช้วันละตัวโยมนะบางทีบอกไวเพราะว่าผู้ฟังทั้งหลายล้วนแต่ บางที่ก็อายุมากโยม70 80 90และสดับรับฟังอยู่ทุกวัน ไม่ค่อยได้มีโอกาสรายงานเนื้อรายงานตัวโทรมาทีก็ลำพึงให้ฟังบอกโทรศัพท์ช้าๆชัดๆหน่อย จดไม่ทันโยมดังนั้นก็ขอ แจ้งตรงนี้กันละกันว่าถ้าจดทันแล้วก็อย่าเก็บ ทิ้งไว้ตรงไหนลืมนะโยมนะโทรมาแจ้งโทรมาสนทนาธรรมโทรมาอนุโมทนาบุญ แจ้งให้ฟังก็พอละ 089 912 1838 18 ก่อนโยมแล้วค่อยไป38นะ1838 089 912 1838 089 745 5249โยม 089 745 5249 หรือเขียนจดหมายธนาณัติโยมบางคนอยู่บ้านไม่สามารถโทรศัพท์ได้ไม่สะดวกในการที่จะโอนเงินเข้าบัญชีในทำบุญที่จะรึก ได้ยินชื่อได้ยินเสียงเรียงนามเป็น ผู้ที่จิตใจงามนั้นที่ดีจะฝากศรัทธาไว้ตรงนี้โยม เข้าใจดีแล้ว ว่าสรรพธรรมทั้งหลาย จะเกิดได้มีได้ก็ด้วยการเสียสละคนละเล็กคนละน้อยโยมรวมกันกองกันเป็นดังปลวกเนาะ คนละเล็กคนละน้อยมันก็ หอบหิ้วมาโยมก็กลายเป็นภูเขาเหล่ากาได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอันไหนขาดอันไหนเสริมโยมก็เติมมาเรื่อยอย่างเช่น ออกอากาศเสียงไม่ค่อยดังก็ช่วยกันปรับปรุงคุณแม่ยิ้มสุวรรณเมืองเนาะเสียงให้กระเดื่องดังลั่นทุ่งโยม แต่ที่สำคัญโยมตอนนี้ก็ ปกติก็จะเปิดหอกระจายข่าวโยม ลำโพงมันขาดโยม บอกว่าท่านมีแล้วโยม ท่านมีแล้วแต่ว่ามันออกน้อย แล้ววัดของลำโพงนะมันขาดเสียงประกาศโยม ที่หอกระจายธรรมนี่แหละที่อื่นอาจจะเป็นหอกระจายข่าว เช้านี้ถ้าบิณฑบาตได้ก็จะบิณฑบาตหอกระจายข่าวในโยมดอกลำโพงมันขาด นี้ท่านทั้งหลายได้ยินทุกที่โยมเป็นคลื่นที่ แรงที่สุดคลื่นหนึ่งอยู่ตรงนี้เลยโยม945กิโลเฮิรตซ์ เขียนจดหมายนิดนึงโยมบอกตรงนี้เนาะวัดปากดงได้โยมเขียนว่าวัดปากดง ตำบลหัวเขาอำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรีรหัสไปรษณีย์72120โยมจะเป็นจดหมายจะเป็นธนาณัติจะเป็นพัสดุ ส่งตรงนี้โยมบางคนก็ ศรัทธาดีโยมอยู่ทางเหนือก็ส่งลำไยโยม อยู่ทางทิศตะวันออกก็ส่งอะไรละโยม ส่งผลไม้รากไม้มา <coughs> ขอไปโยมอยู่ทางทะเล อยากจะถวายเท่าที่มีที่ทำอยู่กับอาชีพที่ตัวเองเกี่ยวข้องโยมก็อนุโมทนาบุญสาธุบุญด้วยนะและที่สำคัญอย่างยิ่งโยม ดอกลำโพงนี่ดอกขาวโยม ดอกขาวนี่ มัน ดอกขาวนี่ ตั้งปากชุดใหม่โยมก็แพงพอสมควรนะ มันมีอยู่4ดอกอยู่ในดอกขาวนี่ โยมก็รวมกองทุนหอกระจายธรรมให้หน่อยโยมเนาะตามกำลังนะ สัก4ทิศโยมทิศเหนือตกออกใต้ ขึ้นไม่สูงเท่าไหร่หรอกเสียงไม่ดังเกินพอประมาณ ก็ช่วยมาก็แล้วกันโยมเนาะหอกระจายธรรมโยมเช้านี้ขอบิณฑบาตหอกระจายธรรมหน่อย นี่เป็นปัจจุบันบุญก่อนโยมเนาะ เอาหอกระจายธรรมไว้เปิดเพราะลมแรง แล้ว ฝนสาด แต่ก็ทำหลังคาแล้วโยมเนาะทีนี้ต้องปิดบังไว้ ฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนพุทธบริษัทท่านผู้ฟังทั้งหลาย ท้ายๆก่อนที่จะจบจากฝากบุญไว้โยมเนาะผู้ใดจะร่วมบุญในเรื่องของ พระป่าหางกฐิน ยังไม่สิ้นศรัทธาตั้งบุญไว้ให้นิดโยมเพื่อที่จะมาบูรณาการในเรื่องของถาวรวัตถุและเป็นทุนการศึกษาในการเดินทางโยมอาทิตย์หนึ่งใช้2 วัน อยากจะ ให้ท่านทั้งหลายได้ตั้งกองบุญกองทุนประจำเดือนเกิดของท่านวันเกิดของท่านโยม1 เดือนโยม1 เดือนนี้ก็ให้ตั้งกองทุน เผยแผ่ธรรมจะอยู่ตอนนี้ ตลอดชาติตลอดกาลตลอดไปทุนละ500 บาทหรือทุนละ 1,000 บาทตามกำลังเท่าที่ทำได้มีลูกมีหลานเกิดวันอังคารก็จองบุญวันเกิดมาวันอังคาร ประจำเดือนโยม จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์โยมเกิดวันไหนก็ตั้งกองทุนบุญวันเกิดไว้นะจะได้กำเนิดเกิดกายสกลเกิดธรรมกันในปัจจุบันชาติบุญนี้ก็จะแผ่ถึงแม่ที่ให้ ชีวิตเราให้ร่างกายแก่เราให้สติปัญญาแก่เราได้มีโอกาสร่วมสร้างบารมีสั่งสมความดีเป็นลูกของพ่อแม่ที่ดีก็ ตั้งกองทุนบุญวันเกิดให้หน่อยโยม ตามกำลังนะเท่าที่ทำได้คนไหนเกิดวันอังคารก็ได้3 คน 5 คน 10 คนคนละ100หรือคนละ500คนละพันร่วมกันตั้งกองทุนบุญวันเกิดโยม ก็ 0899121838 เด็กก็ตั้งได้ผู้ใหญ่ก็ตั้งดี พ่อคุณแม่คุณทั้งหลายก็ตั้งกองทุนบุญไว้ ตั้งกองทุนบุญวันเกิดโยมเพื่อที่จะได้นำปัจจัยไปใช้ในการเผยแผ่พระศาสนาโยม อย่าลืมฝากกองบุญฝากตอนท้ายก่อนจบจากตรงนี้ละโยมต้องอภาลาจากโยมญาติละการเวลารวดเร็วว่องไวธรรมทั้งหลายที่โยมกระทำบำเพ็ญมาก็ดีสดับรับฟังธรรมก็ตาม ข้อบุญทั้งนั้นเป็นผลสะท้อนย้อนกลับให้ท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับฟังอยู่ทุกที่ตลอดทั้งบุญครูบาอาจารย์ตั้งกัลยาณจิตให้พุทธศาสนิกชนให้มีความสุขเจริญในกิจการงานของตนให้มีดวงตาเห็นธรรม สุขเลิศล้ำจงทุกคนทุกท่านทุกครอบครัว ขออำนวยพร